เวลาประปาเขา ซ่อมท่อประปานะครับมันจะมี ขี้โคลน ปะปนมากับน้ำประปาด้วยนะครับ ท่านใดที่ใช้ไส้กรองก็ ลองถอดออกมาดูนะครับ สภาพจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สภาพจะเป็นแบบ มี ขี้โคลนมาด้วยนะครับ เราก็ สามารถมาทำความสะอาดได้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยสภาพแย่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอันใหม่แต่ว่ามาขอให้ดูนะครับว่ามันสามารถ มาทำความสะอาดได้ ถ้ายังใช้ได้ท่านก็ใช้อันเดิมไปก่อนครับ แต่อันนี้คือสภาพมันไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนอันใหม่เข้าไปนะครับจริงๆแล้วอันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยนอันใหม่นะครับ อันนี้ถ้าของใคร สามารถทำความสะอาดแล้วใช้อันเดิมได้ก็ใช้ไปนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาตรวจเช็คดูนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่อันใหม่เข้าไป ก็ล้างทำความสะอาด กระบอกด้วยนะครับ แล้วก็ใส่กลับคืนเข้าไป ปิดล็อกให้แน่นครับ แล้วเราก็เปิดน้ำเข้านะครับ หลังจากนั้นก็ไล่ลม แล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ